สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราออกไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีจุกนมขวดนมแบบไหนนะคะ ที่เราควรจะเลือก เพราะว่าในช่วงเด็กที่ดูดนมจากเต้าใช่ไหมคะ ดูดนมจากเต้าคือแบบจะนิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราจะเปลี่ยนไปให้ลูกดูดจากเต้าเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นดูดจากขวด จุกนมที่เราใช้นะคะ จะต้องเป็นจุกนมชนิดที่นิ่มคล้ายๆกับ การดูดนมจากเต้าอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูหมุนจะพาไปดูว่าตอนนี้ในตลาดมีจุกนมแบบไหนบ้าง แล้วก็ไปดูราคาด้วยนะคะว่าราคาเท่าไหร่กันเผื่อคุณแม่นะคะ จะได้ดูแล้วก็ประเมินเลือกไว้ก่อนว่าเราน่าจะใช้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวครูหมุนพาไปดูด้วยเลยว่าแล้วถ้าเป็นขวดนมล่ะใช้ขวดนมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ถ้าใครได้ดูคลิปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถ้าลูกติดเต้าเราจะทำยังไงนะคะ ครูหมุนได้แนะนำไว้ว่าเราควรใช้ จุกนมขวดนมพวกของยี่ห้อพีเจียนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ ครูหมุนก็จะพาไปดูว่าแล้วยี่ห้อพีเจียนเนี้ยนะคะ มีชนิดแบบไหนบ้าง อันไหนดีน่าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวครูหมุนพาไปดูที่ shopping mall เลยนะคะ ตอนนี้ครูหมุนก็มากับน้องผิงผิงนะคะ นั่งอยู่ข้างหลัง แต่ตอนนี้รถติดมากค่ะ รถยังไม่เคลื่อนเลยนะคะ ยังไม่เคลื่อนไปไหนเลย แต่ยังไงก็ เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวไงครูองุ่นถ่ายคลิปมาให้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็รถติดอยู่แบบนี้นะคะ ติดเดี๋ยว คิดว่าสักพักหนึ่งอาจจะเริ่มเคลื่อนได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่ามีจุกนมแบบไหนบ้างค่ะ
ถึงวิทยา
รถกรุงเทพนะคะก็จะติดแบบนี้ละค่ะ ครูองุ่นก็เริ่มที่จะชินแล้วนะคะ แบบอยู่แบบนี้มาก็หลายปีแล้วชินค่ะ ก็นั่งเล่นไปทำโน่นทำนี่นะคะ ทีนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะทุกคนครูองุ่นให้ดูตรงนี้เลยเนาะนะคะ ในมุมของ เด็กนะคะที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องขวดนมจุกนมนะคะ เราจะเห็นว่ามีราคาแตกต่างกันมากมาย บางทีนะคะมีทั้ง 700 กว่าบาทเห็นไหมคะยี่ห้อพีเจียนเนาะที่ครูองุ่นแนะนำไว้ว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อยี่ห้อนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าครูองุ่นเคยซื้อยี่ห้อต่างๆเยอะมากแล้วแบบไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ลูกไม่ยอมดูดนะคะ แล้วลูกก็มาจบลงที่ยี่ห้อพีเจียน แล้วก็เห็นว่าใน YouTube ก็รีวิวยี่ห้อพีเจียนว่าดีใช้ได้แบบนิ่มลูกยอมมาดูดอะไรเงี้ยก็เยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกยี่ห้อนี้ดีกว่านะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าจุกนมเห็นไหมคะ มีแบบจุกนมเสมือนนมมารดา ซูมใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ จุกนมเสมือนนมมารดา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาบางทีบอกว่า soft touch นะคะ ก็คือแบบสัมผัสนุ่มมากเลยนะคะ นุ่มอ่อนโยน เราก็เลือกดูนะคะว่าเราอ่านดูตามนี้เลยนะคะ soft touch อย่างเงี้ยก็คือนุ่มมากๆ อันนี้คือนุ่มค่ะ ใช้ได้เลยแหละ ดีเลยแหละนะคะ แต่ทีเนี้ย ให้เราดูไซส์ด้วยนะคะ ไซส์ L ไซส์ M อย่างเงี้ย ถ้าไซส์ M อายุเท่าไหร่ 3 เดือน up ขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ แต่ละช่วงอายุการที่เด็กจะกินนมก็ปริมาณมันแตกต่างกันนะคะ ถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะคะ อายุหลายๆเดือนขึ้นมาหน่อยก็ใช้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเพื่อที่จะให้รูนะคะ มันใหญ่กว่านะคะ ในแต่ละยี่ห้อนะคะ เขาก็จะแข่งขันกันมากๆเลยนะคะ แข่งขันกันในเรื่องของราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แข่งขันกันในเรื่องของสีสันลวดลายนะคะ เราไม่ต้องสนใจตรงนั้นนะคะ ให้เรามาสนใจ ที่เราจะใช้คือมันต้องนิ่มนะ แล้วก็ ลูกสามารถที่จะดูดแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าได้กินนมจากเต้าแม่อยู่เลย อะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าจุกนมในท้องตลาดนี้พยายามมากเลยที่จะ ผลิตสินค้าออกมานะคะ ให้มีความเสมือน กินนมจากมารดา มันก็เลยมีจุกแบบนี้ค่ะ จุกเสมือนนมมารดาขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครัวองุ่นอยากจะ คือครัวองุ่นใช้ยี่ห้อพีเจียนแล้วมันโอเคอะค่ะ มันใช้ได้แล้วลูกก็คือสุดท้ายมาจบลงที่ยี่ห้อนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่าคุณแม่นะคะ ถ้าดูคลิปครัวองุ่นก็ใช้ยี่ห้อนี้ละกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเทียบดีกว่าว่า จากที่แบบมีหลายๆรุ่นใช่ไหมคะ แล้วเราคิดว่าเราน่าจะใช้รุ่นไหน คือทุกรุ่นเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลยมีเขียน soft touch อย่างเนี้ย อันเนี้ยคือใช้ได้เลยนะคะ แล้วทีเนี้ยนะคะ เรามาดูราคาว่าถ้าอย่าง soft touch ตัวเนี้ยนะคะ 400 กว่าบาท 445 เราโอเคไหม เราพอไหวไหมนะคะ บางอันก็ 100 กว่าบาท อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางอันก็ 200 กว่าบาท บางอันนะคะก็คือติดมากับขวดเลย เราจะเห็นว่ามันจะมี บางอันนี่คือเป็นขวดสีชาใช่ไหมคะ กับจุกนมนะคะ แล้วบางชุดเนี่ยคือบางรุ่นนี่ก็คือเป็นขวดสีขาวกับจุกนมอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เห็นไหมคะ 200 กว่า 100 กว่าบาท บางอันก็ได้ 2 ชิ้น 3 ชิ้นอย่างเงี้ยนะคะ เรายืนเทียบดูนะคะ แต่ทุกรุ่นทุกขนาดเนี้ยจะเป็นจุกเสมือนนมมารดา นะคะ เขาจะพยายามเขียนเลย เพราะว่าอย่างที่บอกละค่ะ ทุกคนก็อยากจะให้จุกนมของตัวเองผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยนะคะ มีความเสมอเหมือน เพื่อที่จะได้บอกว่าเนี่ยนะเด็กใช้ได้เด็กชอบอะไรแบบนี้นะคะ จะได้เป็นจุดขายยอดขายจะได้ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ยังไงเราก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยค่ะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะสำหรับครูองุ่นนะคะ แต่ก็คิดว่าลองกับลูกก็โอเค ก็เลยแนะนำต่อนะคะ พวกไซส์ L นี่จะเป็นของเด็กโต เพราะว่าจะ โตนี่หมายถึงว่าเดือนสูงๆหน่อยนะคะ เพราะว่ารูจะใหญ่หน่อย เพื่อที่จะให้เด็กกินนมได้ปริมาณมากๆ รวดเร็วขึ้นนะคะ เด็กอายุมากขึ้นนะ ก็คือก็อาการสำลักน้ำนมนี่ก็จะน้อยละ แต่เด็กที่เล็กๆนะคะ เดือนน้อยๆหน่อยก็คือสำลักน้ำนมบ่อย เพราะฉะนั้น ก็เลยมีความจำเป็นว่าจะต้องเอาไซส์เล็ก ไซส์เล็กนี่คือพวกไซส์ M อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รูมันก็จะเล็กมากๆเลยนะคะ รูเล็กเวลาลูกดูดนม ลูกก็จะได้ไม่สำลักนมนะคะ ถ้าเด็กเล็กนะคะ ไปดูดจุกที่เป็นไซส์ใหญ่ๆนะ ไซส์ L ไซส์อะไรใหญ่ๆนะคะ คือลูกก็จะดูด คือดูดไปนิดเดียวแต่น้ำนมนี่คือไหลทะลักออกมาเยอะๆเลย แล้วลูกก็กินไม่ทัน เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือกลืนน้ำนมไม่ทัน สุดท้ายลูกก็สำลักน้ำนมอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีความจำเป็นว่าจะต้องนะคะ ดูจุกนมที่ขนาดตรงกับอายุของลูกเราด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ ครูองุ่นจะพามาดูขวดนมบ้างนะคะ มีขวดทั้งหมดอยู่2แบบนะคะ คือขวดสีชา ขวดสีชาแบบนี้นะคะ ก็คือว่าความดีของเขานะคะ ก็คือทนความร้อนสูงมากนะคะ แล้วก็ปราศจาก BPA ก็คือพูดง่ายๆคือ ปราศจากสารที่เป็นอันตรายสำหรับทารกนะคะ ซึ่งขวดสีชาเนี่ยต่างจากขวดสีขาวนะคะทุกคน ขวดสีชาเนี่ยจะมีอายุการใช้งานที่ทนทานกว่า ก็คือใช้ได้ คือ มันจะหมดอายุของขวดนี่ก็คือประมาณสัก2ปีอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ถ้าขวดสีขาว อันนั้นน่ะมีอายุการใช้งานคือไม่เกิน1ปี นะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะเลือกว่าเราจะเอาขวดสีขาวหรือว่าขวดสีชานะคะ ขึ้นอยู่กับการวางแผนว่าเราจะให้นมลูกนานเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราวางแผนว่าจะให้นมลูกเนี่ยมากกว่า1ปีแน่ๆอยู่แล้ว แบบนั้นครูองุ่นแนะนำว่าซื้อขวดสีชาไปเลยดีกว่ามากๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราซื้อขวดสีขาวนะคะ บางทีซื้อหลายรอบมาก 2-3 รอบอย่างเงี้ย คิดราคาไปแล้วก็เท่าขวดสีชาเลยนะคะ อันนี้ขวดสูงนะคะ ขวดสูงมันก็จะซีซีความจุเยอะกว่า เมื่อกี้นี้นะคะ คือ 400 กว่าบาท 1 ขวดเนาะ แต่ถ้าซื้อขวดสีชาขวดเล็กนะคะ สั้นลงมาหน่อยก็ได้ 2 ขวดนะคะ กล่องนี้คือ 2 ขวด 773 บาท กับถ้าขวดเดียวสูงๆนี่คือ 441 นะคะ สำหรับครูองุ่นนะคะ ครูองุ่นคิดว่าสิ่งที่คุ้มที่สุดสำหรับครูองุ่นจากประสบการณ์การใช้จริงคือใช้ขวดสั้นๆนี้ดีกว่าค่ะ ดีกว่าขวดสูงๆเนี้ยนะคะ คือถ้าลูกกินปริมาณเยอะ เราก็เพียงแค่เราก็ชง2รอบก็เท่านั้นเองก็ไม่ได้เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเราซื้อขวดสูงแบบนี้ค่ะ ถ้าเราซื้อ2ขวดเนาะก็ มันก็จะตกราคาแบบไปเยอะแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันพกพาไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ มันใหญ่เกินไป มันดูเทอะทะ เวลาเราจะพาลูกออกไปข้างนอก แล้วเราต้องพกขวดนมลูกใส่กระเป๋า เราต้องแบกเป้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าขวดใหญ่มากมันก็แบบเยอะแยะ มันเทอะทะนะคะ เอาเป็นว่ามันเทอะทะเนาะ แล้วถ้าขวดสั้นเนี้ยครูเหมือนว่ามันพอดีมือลูกมากกว่านะคะ เราจะเหนื่อยแค่เราต้องชง2รอบก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือเราจะเตรียมนมให้ลูก2รอบก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่านมปกติถ้าเราเก็บนมสต๊อกอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เก็บให้ลูกประมาณสักแบบ ถุงหนึ่งของเราก็ประมาณสัก 4-5 ออนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันพอดีอยู่แล้วค่ะ มันโอเคอยู่นะคะ ครูหมุนแนะนำว่าเป็นขวดสั้นขนาดสั้นนั้นดีกว่านะคะ ทีนี้เราก็มาดูให้แมทกันระหว่างจุกนมกับขวดนมเนาะนะคะ ว่าเราจะเอาแบบไหน แต่ถ้าราคาถูกหน่อยของขวดนมนะคะ ก็จะเป็นสีขาวราคา100กว่าบาทเอง เราเห็นไหมคะ มันจะ100กว่าบาท แต่ถ้าขวดที่มันเป็นแบบ ขวดสีชาขวดอะไรอย่างเงี้ยก็จะ700เลยนะคะ 700นี่คือแบบ2ขวดเนาะนะคะ ทีนี้ครูหมุนแถมให้นะคะว่า ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อขวดนมแล้วเราต้องซื้อที่ล้างด้วยค่ะ ต้องซื้อที่ล้างดีๆนะคะ ถ้าเป็นที่ล้างที่เป็นแบบนี้นะคะ ที่ครูหมุนจับอันเนี้ยมันค่อนข้างจะครูหมุนคิดว่ามันไม่สะอาดนะคะ เพราะว่าครูหมุนนำมาใช้แล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะค่ะนะคะ ใช้แล้วก็ไม่ค่อยชอบ หรือถ้าใครอยากจะได้ไปใช้แบบ เหมือนสลับกันก็โอเคค่ะ แต่ถ้าใช้แบบนี้เลยน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะครูหมุนคิดว่ามันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เลย คือมันล้างแล้วมันถูมากเกินไปจนขวดมีรอยอะค่ะ แต่แบบนี้จะโอเคกว่าเนี่ยค่ะ ที่ครูหมุนดึงมาที่เป็นโฟมแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะเห็นว่าตรงรูปภาพ2รูปเนี้ยนะคะ คือมันจะหมุนด้วย หมุน 360 องศาเลยนะคะ เวลาเราใส่จุกอันเนี้ยเข้าไปในขวดนม แล้วเวลาเราล้างอะค่ะ เราหมุนหมุนหมุนแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะหมุนหมุนรอบขวดข้างในขวดเลย ใช้ง่ายมากนะคะ สะดวกมาก แนะนำเลยค่ะ ซื้อตัวนี้เลยนะคะ เป็นของพีเจียนนะคะ แพงขึ้นมานิดนึงนะคะ ราคาเท่าไหร่อะ100กว่าบาท 103 บาทใช่ไหมคะเนี้ย แต่คือดีมากๆค่ะ แล้วก็มีตรงที่จับให้ด้วยนะคะ เราใช้เสร็จเราตากแห้งนะคะ ตากแห้งห้อยไว้ เราก็ใช้ได้นานแล้วค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราล้างขวดนมนะคะ เราทำให้ขวดนมมีรอยมากๆ การที่ขวดนมมีรอยมาก มันจะทำให้คุณภาพของ ขวดนมอะค่ะมันเสื่อมไปแล้วอายุการใช้งานมันก็จะลดลงด้วย อย่างเช่นขวดสีขาวอะค่ะ ถ้ามีรอยขูดมากๆนะคะ บางทีสารอันตรายที่จากการผลิตขวดนะคะ มันจะออกมาผสมกับน้ำนมให้ลูกเรากินก็อันตรายนะคะ ไม่ว่าจะขวดสีชาก็ตามที่ครูองุ่นบอกว่าอายุการใช้งานจะทนกว่าขวดสีขาวใช่ไหมคะ คือขวดสีชาน่ะอาจจะมีอายุการใช้งานก็คือประมาณสัก2ปี แต่ถ้าเราล้างไม่ดีนะคะ มันอาจจะกลายเป็นคุณภาพของเขาอะนะคะ อาจจะอยู่ที่ประมาณแค่แบบคือลดลงมาเหลือ1ปีก็ได้ เพราะเขาบอกเลยบอกว่ามันขึ้นอยู่กับวิธีการล้างของเราด้วย ถ้าเราล้างแล้วเกิดรอยขูดขีดมากเกินไปนะคะ คือขวดมันแบบมันเสื่อม มันจะเสื่อมคุณภาพค่ะ มันจะไม่สามารถทนความร้อนได้แบบเดิมอีกแล้วนะคะ เราอย่าลืมว่าเวลาเราล้างขวดนมเราจะต้องมีการนึ่งใช่ไหมคะ มันจะถูกความร้อน แล้ว เมื่อถูกความร้อนมากๆอะค่ะ นานๆเข้าอะค่ะ เจ้าพวกพลาสติกเนี้ยคุณภาพของเขามันก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆนะคะ แล้ว สารอันตรายอะไรอาจจะมาโดน คือออกมาจากขวดนมนั้นก็ได้ ออกมาจาก อุปกรณ์ที่เขาใช้ผลิตนะคะ พลาสติกที่เขาใช้ผลิตขวดนมอะนะคะ เพราะฉะนั้นอันตรายเราก็ต้องระวังด้วยนะคะ สรุปแล้วนะคะ เราซื้อขวดนมดีจุกนมดี เราก็ต้องซื้อที่ล้างที่มันดีๆด้วยนะคะ ลูกเราจะได้ปลอดภัยนะคะ จากสารอันตรายต่างๆ ทีนี้ครูองุ่นก็มาพามาดูต่อนะคะ อันนี้คือเป็นกล่องใส่นมอะค่ะ สำหรับคุณแม่คนไหนที่ ให้ลูกทานนมผงเนาะนะคะ แต่ถ้าใครทานนมแม่แล้วเป็นนมสต๊อกที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ คือตัวนี้ไม่ได้ใช้นะคะ หรือถ้าจะใช้จริงๆ คือบางทีครูองุ่นก็ใช้ในกรณีที่เวลาเราออกไปข้างนอก เราพาลูกไปข้างนอกแล้วไกลๆ แล้วเราไม่สามารถเอานมสต๊อกไปด้วยได้ หรือบางทีเราพาลูกไปหลายชั่วโมงแล้วนมสต๊อกที่เราเอาใส่กล่องอะค่ะ เอาใส่แบบว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมไปใช่ไหมคะ ที่มันสามารถเก็บความเย็นได้นะคะ กระเป๋าเก็บความเย็นนะคะ คือบางทีเราเอานมไปไม่พอ แล้วลูกกินเยอะมาก แล้วมันทำให้ เราไม่มีนมให้ลูกแล้วตรงนั้นนะคะ ก็คือเราอาจจะต้องเตรียมนมผงไปด้วย เผื่อสำรองนะคะ อาจจะต้องใช้อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ซื้อแบบเมื่อกี้นะคะ 1ชั้นของเขานะคะ เขาจะเปิดออกมา มันจะมีอยู่ทั้งหมด3ท่อน ก็คือพูดง่ายก็คือใส่นมท่อนละมื้ออะค่ะนะคะ ชั้นละมื้อนะคะ มี3ช่องนี้ก็คือ3มื้อได้เลยนะคะ มันก็จะสะดวกง่ายพกพาไปไหนได้อย่างเช่นตอนนั้นครูองุ่นไปต่างประเทศเนาะ แล้วทีเนี้ย บางทีเราก็ไม่ได้อยู่กับลูก ลูกอยู่กับพ่อนะคะ แล้วก็เราต้องไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องหิวนมเราก็สามารถเอาอันนี้ออกมาได้นะคะ แต่ส่วนมากครูองุ่นตอนนั้นก็คือยุ่งกับกระเป๋าเก็บความเย็น เพราะว่าครูองุ่นจะให้ลูกทานนมสต๊อกนะคะ เวลาไปไหนค่อนข้างจะลำบากค่ะ แต่ก็โอเคนะคะ ก็พอทำได้อย่างไป ออกไปข้างนอกไกลๆก็คือถ้าไม่มีนมเราก็ดูดเต้าไปเลย แต่เราต้องใช้ เสื้อนะคะ เสื้อคลุมให้น้ำนมนะคะ แล้วก็พกติดตัวไปไหนมาไหนพกติดตัวไปด้วยตลอดค่ะ ถ้าลูกหิวนมเรากลัวเราโป๊เราก็ใช้เสื้อคลุมให้นมนะคะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวครูองุ่นมารีวิวให้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ ถ้วยข้าวลูกซะหน่อยนะคะ ทุกคนเผอิญครูองุ่นก็ยืนอยู่แถวนี้มุมเด็กมีเยอะเลยอะค่ะนะคะ ก็รีวิวไปพร้อมกันเลยละกันเนาะนะคะ แก้วน้ำอันนี้นะคะ ที่ครูองุ่นถือหูหิ้วหูสองหูเนี่ยค่ะ อันนี้ดีมากๆก็คือลูกใช้เวลาลูกกินนะคะ ยกแก้วน้ำเพราะว่าเด็กเล็กๆนะคะ เขาจับมือเดียวเขาจะไม่มีแรงนะคะ ก็จับสองมือจะโอเคกว่า อันนี้เป็น ลักษณะเหมือนแบบถ้วยนะคะ ครูองุ่นอยากจะบอกทุกคนว่ามันข้างล่างเนี่ยเขาจะมีตัวที่ยึดกับโต๊ะค่ะ เพื่อไม่ให้แบบว่ามันลื่นไหลถ้วยหล่นออกไปจากโต๊ะที่นั่งที่ลูกทานนะคะ แต่สำหรับครูองุ่นแนะนำว่าไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะนะคะ ไม่ค่อยสำคัญไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้ถ้วยที่เรามีที่บ้านนั่นแหละค่ะ ส่วนอันนี้มันก็เป็นสีอื่นๆเฉยๆนะคะ ครูองุ่นก็เผอิญมองเห็นก็เลยชี้ให้ดูนะคะ ว่ามีสีรูปร่างอื่นๆด้วย ถ้าเราไปงาน Baby Best Buy นะคะ ก็คือ มันจะมี แบบลายน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยอะค่ะ อันนี้เป็นถุงให้น้ำนมนะคะสำหรับถุงให้น้ำนมไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คือเราดูแล้วกันว่าถุงมันหนาไหม ถ้าหนาก็จะดีกว่านะคะ ถ้าบางๆมากก็ไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่แล้วก็ดูว่าซิปเขาดีไหมนะคะสำหรับครูองุ่นคิดว่า ยี่ห้อไหนก็ตาม คือดีทุกยี่ห้อค่ะ ครูองุ่นไม่ได้เลือกเฉพาะต้องใช้ยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้นะคะสำหรับถุงให้น้ำนมอะค่ะ ครูองุ่นคิดว่าโอเคทุกยี่ห้อเลยนะคะ เราดูที่ราคาแล้วกันว่าเรา สามารถที่จะคือใช้ ราคาประมาณเท่าไหร่ได้ มันอยู่ในวงจำกัดของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ต้องไปดูยี่ห้อนะคะสำหรับถุงให้น้ำนม ครูองุ่นคิดว่าโอเคนะคะ ใช้ได้ทุกอันเลย ส่วนอันนี้นะคะที่ครูองุ่นกำลังชี้อยู่ อันนี้ก็คือแบบเป็นแผ่นซับน้ำนมค่ะสำหรับเวลาเราไปทำงานนะคะ แล้วเวลาเรา น้ำนมเรามันเต็มเต้าแล้วอะค่ะ มันจะมีการไหลเองอัตโนมัติใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เสื้อชั้นในเราเปียกแล้ว พอมันเปียกแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ กลิ่นคาวๆอะค่ะ เพราะนั้นเราไม่อยากให้มันมีกลิ่นคาวๆแบบนั้น เราก็ใช้เนี่ยนะคะ แผ่นซับน้ำนมติดที่ตรงเสื้อชั้นในของเรานะคะ แผ่นซับน้ำนมนี้นะคะ ก็จะมีหลายขนาดนะคะ 12 ชิ้น 30 ชิ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 100 กว่าบาทนะคะ สำหรับครูองุ่นแล้วคิดว่าโอเคนะคะ อันนี้ครูองุ่นใช้ตอนที่เรากลับไปทำงานนะคะ แล้วเราก็ยังต้องปั๊มนมให้ลูกอยู่ ซึ่งบางทีใช่ไหมคะ เวลารอบนมมาเราต้องปั๊มนมแล้ว ปรากฏว่าเราติดงานหรืออะไรอยู่ แล้วทีนี้มันจะมีน้ำนมไหลออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงเสื้อชั้นในเรามันจะเปียกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวแผ่นรองน้ำนมนี้ครูองุ่นจำเป็นมากค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือเป็นแก้วน้ำค่ะสำหรับเด็กนะคะ ไว้ในช่วงที่หัดดื่มนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 9 เดือนนะคะ เด็ก 9 เดือน 10 เดือน 11 12 เดือน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มที่จะหัดดื่มน้ำจากแก้วได้แล้ว อันที่จริงเด็กก็มีพัฒนาการเป็นไปตามวัยนะคะ เราไม่ต้องไปกระตุ้นอะไรมากก็ได้ค่ะนะคะ บางคนบอกว่าใช้แก้วแบบนี้นะ เด็กจะได้ไม่สำลักเวลาจะพยายามดื่มน้ำจากแก้วนะคะ เป็นตัวแบบว่าช่วยให้ลูกดื่มน้ำจากแก้วได้เป็นเร็วขึ้น แต่สำหรับครูองุ่นเอามาใช้นะคะ แต่พอใช้ไปแล้วรู้สึกว่าอันที่จริงมันก็ไม่ได้จำเป็นละค่ะทุกคนนะคะ ไม่ได้จำเป็นไม่ซื้อก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ แต่แก้วอันเล็กอันเนี้ยที่ครูองุ่นถือโดเรมอนเนี้ยค่ะ ถ้าแก้วพลาสติกแบบเนี้ยนะคะ อันนี้จำเป็นจริงค่ะนะคะ ซื้อเถอะค่ะดีมาก เพราะว่ายังไงลูกก็ต้องใช้นะคะ เวลาลูกกินน้ำนะคะ ครูองุ่นนะคะ จะแนะนำของบางอย่างที่เราจำเป็นจะต้องใช้ แต่บางอย่างไม่จำเป็นครูองุ่นก็จะบอกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นขวดนมค่ะ เผอิญครูองุ่นเจออยู่ที่อีกมุมนึงนะคะ ก็คล้ายๆกับอันแรกที่ช่วงแรกๆที่ครูองุ่นให้ดูไปอะค่ะ แต่นี้อยากซูมให้ทุกคนเห็นราคาเนาะ อันนี้ขวดเดียวนะคะ รุ่นมันมีรุ่นแพ็คขวดเดียว รุ่นแพ็ค2ขวดนะคะ ถ้ารุ่นแพ็คขวดเดียวก็ 432 ขวดสีชาทนนะคะ ใช้อายุงานแบบ 2 ปีอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าแพ็คคู่นะคะ ก็ 773 บาท ก็จะถูกลงมานิดนึงจาก 400 กว่าใช่ไหมคะ ที่เป็นขวดเดียวนะคะ อันนี้เป็นลายนะคะ ลาย มีภูถ้าอันไหนที่มีลายราคาจะแพงกว่านะคะ เราจะเห็นว่าอันเมื่อกี้อันที่ไม่มีลายใช่ไหมคะ 700 กว่าบาทนะ ที่เป็นแพ็คคู่2ขวดได้2ขวด แต่พออันนี้ได้2ขวดเหมือนกันนะคะ ไม่มีของแถมด้วยราคา 859 แต่มีความน่ารักนะคะ มีลายหมีพู ครูองุ่นก็จะเห็นมีคนใช้เยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าใครชอบความน่ารักนะคะแต่สำหรับครูองุ่นแล้วก็ครูองุ่นไม่ได้ใช้รุ่นที่มีลายนะคะ ครูองุ่นใช้รุ่นสีชาที่ เป็นขวดธรรมดาค่ะ มีแค่เขียนยี่ห้อไว้ตรงที่ขวดค่ะ แต่ถ้า3ขวดเห็นไหมคะเมื่อสักครู่นะคะ อันนั้นก็จะราคาอีกระดับหนึ่งขึ้นไปอีกนะคะ แต่ถ้าขวดสีขาวก็จะถูกกว่าขวดสีชาเนาะ แต่ถ้าใครมีแบบพอ support นะคะ ครูองุ่นแนะนำว่าซื้อขวดสีชาไปเลยค่ะ อันนั้นดี แต่ไม่ต้องซื้อเป็นลายก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งเป็นลายนะคะ ยิ่งลายลิขสิทธิ์ยิ่งแพงนะคะ อันนี้นะคะพาทุกคนมาดู อุปกรณ์น้ำยาล้างขวดนม ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยค่ะ ครูองุ่นคิดว่าโอเคทุกยี่ห้อเลยนะคะ จะบอกว่าครูองุ่นก็สลับสับเปลี่ยนใช้ไปนะคะ ไม่ได้แบบตอนที่ครูองุ่นใช้นะคะ ไม่ได้กะเกณฑ์อะไร แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ใช้แล้วรู้สึกว่าดี ก็คือเป็นน้ำยาซักผ้าลูกอะค่ะ ยี่ห้อดีนี่นะคะ อันนั้นจะดี ลูกใช้ไม่แพ้ แล้วก็กลิ่นก็หอมด้วยนะคะ สำหรับลูกครูองุ่นเนาะ เราก็ดูกันแล้วกันนะคะว่า ลูกเราแพ้อะไรไม่แพ้อะไร เพราะว่าเด็กแต่ละคนก็คงต้องแตกต่างกันไปค่ะ แต่ถ้าน้ำยาซักเสื้อผ้ายี่ห้อดีนี่นี่ก็หอมจริงๆค่ะ หอมกว่ายี่ห้ออื่นเลยนะคะ อันนี้ครูองุ่นก็ซูมให้ดูราคาเนาะ เผื่อเราแบบ เผื่อดูคลิปครูองุ่นแล้วเห็นราคา แล้วก็เวลาเราไปซื้อเราก็จะได้เลือกซื้อได้เลยนะคะ บางทีถ้าเราซื้อเป็นขวดไปแล้วนะคะ เราก็มีขวดแล้วมีถังที่ใส่นี้แล้วเนาะ เราก็ซื้อเป็นแบบถุงไปเติมก็ได้นะคะ จะได้ประหยัดลงมาอีกนิดนึงนะคะ เยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ มีหลากหลายตอนที่ครูองุ่นมีลูกเล็กนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายก็สูงนะ ใครบอกว่ามีลูกแล้วค่าใช้จ่ายน้อยไม่ใช่เลย เพราะว่าบางทีของบางอย่างน้ำยาซักผ้าใช่ไหมคะ น้ำยาล้างขวดนมมันก็ต้องเป็นความเฉพาะสำหรับเด็กนะคะ ใช้สิ่งที่เป็นสิ่งที่เฉพาะสำหรับเด็กอ่อนจริงๆ แล้วราคามันก็ย่อมที่จะแบบสูงยิ่งอันไหนที่ปราศจากสารภูมิแพ้อะไรต่างๆนะคะ ก็จะราคาสูง ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูอุ่นก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่กำลังตอนนี้มองหาขวดนมจุกนมนะคะ ว่าจะใช้แบบไหนดีรุ่นไหนดีอะไรแบบเนี้ยนะคะ คงจะพอมีไอเดียจากครูองุ่นที่ประสบการณ์การใช้จริงเนาะนะคะ แล้วก็ครูองุ่นก็เลี้ยงลูกก็คือให้นมลูกอะค่ะ มากกว่าอายุ1ปีเลยคือให้นมลูกถึงอายุ2ขวบเลยนะคะ ให้นมแม่ด้วยนะคะ ครูองุ่นใช้วิธีการ ทำสต๊อกค่ะ นมสต๊อกจะเยอะมากนะคะ ส่วน ทำยังไงครูองุ่นถึงได้มีนมสต๊อกเยอะให้ลูกกินได้ถึงขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าครูองุ่นมีโอกาสนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะคะ ถ้าใครอยากได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องการทำนมสต๊อกก็อย่าลืมพิมพ์ใน คอมเมนต์นะคะ บอกครูองุ่นนะคะ ว่าต้องการค่ะ อยากให้ครูองุ่นเล่าเรื่องการทำยังไงให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ประสบความสำเร็จ ลูกได้ทานนมแม่ยาวนานนะคะ ถึงอายุ2ขวบนะคะ เดี๋ยวครูองุ่นมาทำคลิปให้นะคะ ส่วนสำหรับเรื่องขวดนม จุกนมนะคะ ถ้าใครมีสงสัยเพิ่มเติมก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้ค่ะ ส่วนเรื่องขวดนม สีสันต่างๆนะคะ สีขาวสีชา ขวดแบบ กว้างหรือแคบอันไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวครูองุ่นทำคลิปถึงรายละเอียดของขวดนมให้อย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ แต่สำหรับหลักๆแล้วครูองุ่นคิดว่า เราเลือกตามนี้ก็โอเคแล้วค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าครูองุ่นคิดว่าตอนนี้ในตลาดที่เรามีอยู่เมืองไทยเนี่ยค่ะ ถือว่านะคะ โอเคที่สุดแล้วนะคะ รุ่นแบบพีเจียนเนี้ยนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่นะคะ แล้วยังไงถ้าชอบคลิปครูองุ่นนะคะ อย่าลืม กด Subscribe ติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากครูองุ่นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูองุ่นขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Welcome to enjoy our video and click the subscribe so you don't miss your episodes. Bye bye.